อยโลให้ 800 รวมแล้ว รวมไปรวมมาได้ 4,000 ใช้อยู่หลายวัน ใช้หลายวันเปรต ไอ้เย็ดแม่บาทเดียวไม่ได้ใช้ ยังขาดทุน 500 เลย ไปใช้ควันไหม เพื่อ ทุนมันกุ้ง ทุนกุ้งมาตก ทุนเรื่องแกกุ้งควันหัก ไม่แบบว่า ทุนมันติดอยู่ที่เกือกหมวด โอ้ ตกใจด้วยกันแล้ว ผมเสียหลักเลยกู ไปได้ใจไปร้องเพลงว่าเพื่อได้รางวัล พวกกูได้พัดลมทั้งตัว อันไหน ปีเตอร์แกจัดทุกงานเลย อัน เตรียมร้องเพลงให้ได้ เดี๋ยวร้องพันนี้ว่ากูทดสอบให้มึงเลยสักเพลง เพลงไรอะ เจ้าสาวใต้ต้นมะขาม จงใจมะขามก็พอกัน เจ้าสาวใต้ต้นขาม ลองเลย ลองเลย อันไหนเดี๋ยวอันโต้เดี๋ยวใจมึงไง คะแนนกันนั้น อันไหนเดี๋ยวใจกูไปร้องแกนู้นเลยเวทีปีเตอร์
น้ำตาพี่ผลัด เห็นน้องถูกมัดกับต้นขาม พี่อยากกี่ข้าวไปงาม ตอนน้องถูกล่ามใส่แจ เห็นน้องร้องไห้ยืนทอดร่างกายอยู่บนแคร่ ตามตัวน้องมีแต่แผล พี่ทนยืนแลไม่ได้ ได้ข่าวถูกหลอกกลับจากบางกอกมาหนนี้ น้องไปทำเรื่องบัตรสี จนมีทองมีสาย อุ้มทองกลับมายังหาพ่อเด็กไม่ได้ น้องถูกแม่ทุบเกือบตาย มานอนร้องไห้ครวญคราง ดึกเดินแว่วเสียงสะอื้นถึงบ้านพี่ ไม่รู้อีช่วยหรือดี คอยดูอีกทีตอนฟ้าสาง เปิดหน้าต่างมอง เห็นหน้าน้องอยู่ลางๆ น้องอยู่เหมือนคนติดร้าง เห็นภาพน้องนางปีสาว คิดว่าหัวเจ้าจะไปขอเจ้ามาตกแต่ง ตอนสุริยาว่าแจ้ง จะไปนั่งเล่นกับแม่เจ้า พี่จะใส่สูทอยู่ในชุดของเจ้าบ่าว สองมือถือชุดเจ้าสาว ไปมอบให้เจ้าที่ใต้ต้นขาม เสียงสะเอิญถึงบ้านพี่ ไม่รู้อีช่วยปรือดีคอยดูอีกทีตอนฝ่าสาง เปิดหน้าต่างมองเห็นหน้าน้องอยู่ล่างลางน้องอยู่เหมือนคนติดร่างเห็นภาพน้องนางปีสาว คิดว่าหัวเจ้าจะไปก็เจ้ามาต้องแต่งตอนสุริยาว่าแจ้งจะไปนั่งเล่งกับแม่เจ้า ปีจะใส่สูทอยู่ในจุดของเจ้าบ่าวสองมือตื้อจุด เจ้าสาวแป่มอไปเจ้าที่ตายตอนค่ำ
ไปก็เมียน้อยนั่งเย็ดสักคนแล้วเกี่ยวอะไรกับเรา นั่งเย็ดรู้จักนิดโอ้ บายบายแก วางนั่งแต่ว่าไม่ได้นอนเลยก็นั่งเย็ดก็โอ้เมียแน่น นั่งเย็ด กี่คนเดี๋ยวเราคุณพอนะ อยู่แก่ ลาดบันทองกันคนหนึ่งนะ นายอยู่แต่ลาดบันทองเพื่อดันเจ้าคนหนึ่ง อยู่ในลาวอ่ะโอ้ใกล้มวลที่ดีอยู่ที่ลาดตรงใหญ่คนหนึ่งนะ อ๋อวันกันเหรอ แล้วอีกคนหนึ่งเทวาร้องเพลงอยู่บนโรงนั้นมันเลยมันกันมัน แล้วคนหนึ่งเลยโอ้นู่นลานกานู่นยอบ แต่อยู่ลานกานู่นยอบไม่ให้ปอนรู้เลย ปอนน้อยปอนคนที่ร้องเพลงรู้ปอนที่ไทย นั่งเหียด แล้วนั่งดีอ๋อมาเลือไหมอันเด็กคืนว่า ก็เด็กคืนว่าไปเล่นนะน้อง ก็นั่งเหียด นั่งเหียดไปเล่นนะน้องไปเล่นงานปลดกระเทียนผู้ใหญ่ มึงว่าผู้ใหญ่ชอบผู้ชอบนั่งเหียด ก็พอนั่งเลยปั๊บก็ผู้ใหญ่ว่าน้องเหียด นี่นะเปลี่ยน ชอบนี่ น้องเหียดอยากได้น้องบอกน้องดีใจผิดจัดการให้นั่นมาที่ผู้ใหญ่ว่า นั่งเหียดจัดมึงว่างานไปเห็นผู้ใหญ่ลำลูกจะนี่ไว้พอดี อัน ก็นั่งเหียดว่าปนี้แต่ว่าตึน ไม่ยันก็ผมก็ลูกจะนี่ตัวนั้นนะ ผู้ใหญ่ว่าได้ยังไงแต่ว่าน้องเหียดต้องเข้าใจเลยว่าแกอยู่ถ้าก็จับติดตัวทำเมิน เพราะว่าสัตว์ป่าสัตว์อนุรักษ์ ผู้ใหญ่แกก็เตือนบอกความหวังดีแต่ว่าให้ได้ หนังเอียดว่าไม่ปลื้มกับผมรถนายหนังพอเห็นถึงก็จ่ายไอ้พันเลย หนังเอียดว่า ตกลงหนังเอียดมึงว่าได้ลูกชะนีผู้ใหญ่มา พอได้ลูกชะนีมาปั๊บก็มึงแลกแกกัด แกน้อยแกด้านแกนั่นเลยแกรัดกรูดเลย จอยด้านป่าไม้ก็ตรวจเลย พอป่าไม้ก็ตรวจหนังเอียดลึงลังลึงลังไม่เตะพาลูกชะนีไปไหนจัดเข้าไปไว้ในประตู งั้น ไอ้กว่าชะนีหนูก็เข้าใจว่าพอเห็นของหนังเอียดก็เข้าใจว่ากล้วย อันรู้กำช่วยคว่ำกำยับเลย พอยับคว่ำมาตึงหนังเอียดหนังนาย พอหนังเอียดหนังนายก็ตำรวจมันมาตึงอึงเลยตำรวจว่าปลื้มกับนายหนัง หนังเอียดว่าพอดีผมไม่รู้ว่ากินไรพิษเข้าไปกี่หัวจะว่าไม่เดียว ก็โอ้ตำรวจว่าถ้าพนันแกไปเถอะอะไรแกไป ตำรวจปล่อยไปพอปล่อยไปปั๊บนี่ชาติคุณมันไม่นั่นนี่ถ้ากูกวาดตายแล้ว กันกบก้อยกูปะนั้น หนังเอียดด้วยความรักของมาตึงลูกบัวลูกพอลูกพออันนี้ ไม่กินจ้อยแกจ้อยพอพลัดตาก็ตรกกว่านู้นอย่าพอด้านหนึ่งแล้วอัน ก็ตำรวจเรียกหยุดพอตำรวจเรียกหยุดก็ไม่ติดพาไปไหนจัดความก็ไปไว้ในประตูแล้วเด็กนี่เลยแกชัดเจน จ้อยแต่เดี๋ยวมันปอกเสร็จแล้วอันพอทีนี้กำเปรียก็เลย หยับก้อยหนังเอียดนะ หนังเอียด ก็พอก็เห็นว่ารถน่ะนั่งตัวเติบนี่ก็เกี้ยนเหมือนกันนะ ก็ตำรวจว่าไปไปไป รถไหนนั่งปล่อยอันนี้ก็พอพ้นด้านนั้นมาตั้งต้องรู้ได้จอยหนังเอียดว่าหยุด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  อันนี้เสียงดังปังปังปังจอยเบิกวันเลยกวัดอ้วนจะนี่กับลักกิโลเลว อันเรียกว่าระบบทักด้านแกต้องคาดพันแมนอัน <laughs> ทำให้จะพอเราปันคนเลยหลังกากูเอาบ้านตรองมึงเอา <laughs> ไอ้เจ้าปอนายโต แข่งกันกับบูบาทอัตตีดีนั่งเย็ดถือตายมึงก่อนแน่อ๋อ มันเรียกแล้วกูลืมไป ว่าก็มาอัดสี่ดี ลบลบลบไม่เอา เตวัดแรงแต่เดียวลบนะ มันในตัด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 ไม่เอาเลยไม่ได้พุทธนังเย็ดเอาตายเลยอันนี้แกยกไม่จ่ายใครรู้ก็เมียคุณลั่นก้ายำก็ไปเลย ยำก็ไปเลยทีนี้ ติ้งทีนี้เด็กแก้วตำรวจนี้ ว่า ให้ได้พอกินเบอร์นี้ก่อนนี่ ไม่จะคิดแค่โต คิดจนปวดตัวคิด จนปวดตัวคิดแต่ก็ยังคิดไม่ออก อยากรวยมีเงินตั้ง10 ล้าน มีบ้านที่ดินตั้งร้อยได้ นั่งคิดนั่งคิด จนคืนวาง ตัดยางจางยีรวยขึ้นได้ไง คิดแล้วจนปวดตัวคิดแล้วจนปวดตัวคิดแล้วก็ยังคิดไม่ออก กลุ้มใจกลุ้มใจจริงๆจังเตีย เมียเรามาทองกันได้ไง ไก่ตายหลายปีจีจังเตีย เมียเรามาทองกันได้ไง คิดเลยจนปวดหัวคิดเลยจนปวดพอแล้วนี่แม่มึง ไม่ได้ปรึกษาเลย ช่วยคิดแต่ต้อง โอ้ชัดเจนนึกได้แล้ว ว่าเราไปกินข้าวหน่อย บ้านนาบ้าววัดอ๋อ นึกออกนึกว่าบ้านวัดแต่ไปมาเพื่อ ผมไปพึ่งพอล่วงคนดังตีแต่วันนั้นไปวัดกับวัด
ว่าเมื่อใจกิ่วแล้วหิวทอง แล้วตอนนี้ต้องพึ่งวัด เมื่อใจกิ่วหิวทอง แล้วเราก็ต้องพึ่งวัด เราเดินตัด ผ้าไม้ เหมือนเตะไม้ปรารถนา หันมาเรียก แก้วกับโต้จ้องเพื่อนยา
แม่กับกูเรียก เพื่อนยาแล้วมึงเพื่อนกูโอ้จริง
หันมาเรียกแก้วกับโต้
จ้อง ไอ้โยธาแม่กูตอบเองว่า จอยนั่นเรียกโยธากับพวกเรา
อ๋อหันมาเรียกแก้วกับโต้ว่ารีบมามุ่งหน้าไปสู่วัด เงยหน้าตัดไปนะ แล้วมุ่งหน้าไปสู่วัด เงยนี้ตัดไปนะ
ก็ กราบนมัสการท่านอาจารย์ มาแต่ไหนอะโยมเชิญนั่งก่อนครับ มาถึงวัดว่าตายโยคี และตอนนี้มากราบไหว้ ตั้งตามนายมาบอกความ อาจารย์นาตามตวนที่ เราแบกหน้ามาพึ่งวันนี้ตายโยคี เพราะเบียร์ตังเราไม่มี วันนี้จึงได้มา ตั้งตามนายรีบปากกายอาจารย์ มาก็ต้อง มานอบน้อม อยู่ตรงหน้าตาดูสิ เรา มาพึ่งวัดว่าเพราะเบียร์ตังเราไม่มี มายกมือไหว้ตาดูสิ คนเตกี้ติดวอดอ่ะ ก็พวกกี้ติดวอดเหรอตัว มันจะลงไหนแล้ว ก็ยืมลงเตี้ยจัน นี่ไปไหนกันนะโยม มาก็พึ่งวัดนะจ๊ะ มาพึ่งวัดครับ เมื่อเธอจะมาพึ่งวัดนะนี่ก็วัดคือหมายความว่าเป็นสถานที่ เปรียบเสมือนสถานที่ส่วนรวม ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะมาพึ่ง อันนี้ไม่ว่า แต่ว่าในหมู่บ้านก็เหมือนในวัดก็เหมือนเมื่อคนมานี่ต้องทำความรู้จักคนว่าคนนั้นมาจากไหน อาจที่เป็นโม่ที่ว่าไม่ดีโม่มัดจ้าชีพ ที่มาพึ่งวัดปนี้มันต้อง ในฐานะที่เป็นเจ้าอาวาสต้องรู้ก่อนว่าเคยมาจากไหน นี่เจอปลื้อนี่ เคยกับเตอเจอปลื้อผมเจอยอดทองครับ อ๋อเจอยอดทองครับ ยอดทองนี่ไม่ทราบว่านามคุณเลย ท่านอาจารย์ตามนามคุณนี่ท่านอาจารย์ข้องใจ มีปัญหาไม่ใช่ ตามเล่นี่ ผมยอดทองนามสกุลชำนาญแท่ง คนหลังผมชื่อแก้วนามสกุลกุกกุย คนหลังผมชื่อโต นามสกุลควันทอง เย็ดแม่ นามสกุลยังเบียนกูเลย ต่อจากไปเปลี่ยน ผม ชื่อทองครับ นามสกุลชำนาญแทงโถครับ โอ้ ชำนาญแทงแต่กูนะ เมื่อเธอมาพึ่งวัดอันนี้ พ่อก็ไม่ว่า ได้ อาจารย์วัดเติ้นสมบูรณ์ไหม แกวัดเด้อ ครับ ก็สมบูรณ์ดี ห้องน้ำไรยังครบหมด ห้องน้ำกันยังเรียบร้อย กูปล่อยควันเย็น กูปล่อยข้าวแบบพระโน ผมกำลังอีเสร็จแล้วนี่ ใช่ก็เขียนไว้ข้างห้องน้ำ ห้องน้ำน้อย นู่นห้องน้ำพระโน ห้องจุดเพื่อน เขียนว่าพรือ ห้ามชักว่าว โอ้ ก้อยแค่มือบอนมาเขียนห้องน้ำวัด ห้ามชักว่าวเลย แค่มันมือหลัง อัน ห้องน้ำแค่นี้แปลกจอย แต่ก็ทำมาปันเด็ด นู่น ปันที่วัด ใต้น้ำห้องนี้หลุไปห้องนู้น อ๋อ ถึงก็เขียนว่าห้ามฉี่ โอ้ แกน้อยหันมึงเดินไปแล้วนั้น โอ้ กูเห็นเด็กวันเย็นนี่ ดู พรรคพวกกู อยู่ไปดู ก็ปีไว้ น้อย ดูพนักงานเฝ้าห้องน้ำ อันตัวพนักงานเฝ้าได้อยู่ จริง แต่จริงห้องน้ำไม่ต้องเฝ้าก็ได้ กูเตรียมเกิดเตรียมเอยไม่เคยคิดพึด ไรไว้ลักขี้พระ บ้ามึงอะ โคเชง ไปบางงานนี้มาวัดนี้บาย ท่านอาจารย์ช่วยซัพพอร์ต อันนี้ ท่านอาจารย์แกใจมาก ท่านพระครูวิจิตรสุภการ อัน พระนักพัฒนา พี่น้องเคารพนับถือ ที่อันได้กูไปวัดประดู่ จอย ไปเที่ยวอันจะนานด้วยกัน ไปถึงห้องน้ำ 20 ห้อง พระยับแจชัด เปิดอยู่ห้องเดียว เปิดห้องเดียว กูขี้เสร็จพอทำท่าเอาขันมาล้างขี้ จอยก็ลอยไปห้องอื่นได้แล้ว แต่พอเที่ยวทั้งคืนไม่ได้ 13 นาฬิกาเลยจ้ะ ไม่ 13 นาฬิกาเพื่อไม่บ่ายโมงนะ โอ้ อาจารย์วัดสมบูรณ์ดีนะ สมบูรณ์ดี ทางไหนยังอยู่ ทางมามีไหมอันนี้เตือนผลแรงถึงโบแล้วเรา ใช่ถูกมึง จริง วัดแกเดินมันต้องพัฒนามั้งอาจารย์นี่ พัฒนาเพื่อถึงไปได้นู้ กองผลก็นัดอยู่ในกองนู้ ถึงไปได้เด็กกระบี่นู้ รวยยัง จีแต่สักเบิ้ล ก็พัฒนา ตนกันไม่พัฒนาพุทธกับวัดชนจัก พัฒนาเพื่อ ตรวจได้แบบนั้นตนอย่าเดี๋ยวตรวจเดิมๆนะ เปลี่ยนแต่มั่งเลยตา กันตรวจเก่าๆไม่จะเดินกับเปลี่ยน เปลี่ยนเปลือ พุทธังตะนังกัจจามิอันตนเปลี่ยนได้ทักที่เนี่ย เปลี่ยนเปลือเปลี่ยนตะกิด อันนั้นแต่ว่าภวันตุตี ตนมาเปลี่ยนเนี่ยเป็นอะไรอะลูกภวันตุคออ่ะ บริษัทมือถือ ก็ว่าสักงาบื้นตนมันไปใช้ไป จริง ท่วมครอบ ท่วมสมบูรณ์แค่นี้ไม่ต้องห่วงอันนั้นวัดไม่อาจารย์ เปิดไปเลยเปิดการที่ดูไปเลย อันนั้นจะกำกี้ซื้อกี้ได้กี้เอาดิ แต่ว่าโบสถ์กี้ในลานวัดต้องแข็ง ใช่ไม่ได้กี้ลานวัด อุบาท อัน ที่อันจริงเรียกกูไปวัดนู้นต้องอีไทยแก